สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทุกคนกะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าก็สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะกะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยู่ห้างเนาะหลังจากที่อ่าแดดหรือว่าร้อนหลายมื้อเลยทุกคนเอ้ยกะพังอ่าข่าวแบบว่าฝนสิตกก็ยังบ่ตกทุกคนข้าวนาสาวบิวนะเหี่ยวเบิดเพราะว่าใส่ข้าวพันธุ์เดียวกันนะพี่น้องสายพันธุ์เดียวหั้นแหละก็เลยแบบมันยังบ่ทันได้สุกหั้นแหละทุกคนเลยมื้อนี้ก็อยู่ห้านค้าพี่น้อง อยู่ห้านค้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวบิวก็สิมีแนวมาเว้าแน่พี่น้อง อ่า มีมาเว้าเรื่องในคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องเลยก็แล้วก็สิมาเว้าเรื่องหลายอย่างทุกคนเอ้ยหลังจากที่ว่าเปิดห้านไปสามเดือนปลายเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องกะก็เป็นคือเห็นนี่แหละทุกคน <laughs> จักสาวบิวสิเว้าจั่งใดเนาะเปิดห้านมาก็เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ยอ่า เปิดห้านมานี่เงียบกิ๊บเลยเนาะก็คือ ประชากรเฮาก็คือว่าแหละพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮามันก็เดี๋ยวขึ้นๆลงๆพี่น้องเอ้ยเงินบาทก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหั้นแหละเนาะช่วงสบิวอันออกมาเว้าตอนนั้นก็คือสบิวน่ะซื้อเครื่องช่วงเงินเฟ้อทุกคนเลยแล้วทีนี้ก็มันก็เริ่มลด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 ลงมาพี่น้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเนาะถามว่าลุบบ่ได้กำไรบ่สบิวก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยก็คือซุมื้อนี้ก็บ่ได้ค่อยสิได้ขายเครื่องพี่น้องก็บางมื้อสบิวก็เปิดครึ่งมื้อบางมื้อสบิวก็ปิดพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไผก็ไปเกี่ยวข้าวไปเมื่อนาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวไปเมื่อนาเนาะอื้อร้อนพี่น้องไปเปิดพัดลมเนาะร้อนแฮงหลายคนเพิ่นก็ออกไร่ออกนาพี่น้องก็บ่ค่อยได้ขายเครื่องปานใดเนาะก็สิได้ขายก็ได้ขายช่วงแลงๆหรือว่าตอนเย็นๆนั่นแหละพี่น้องอ่าก็พอได้ขายอยู่ก็ถึงว่าบ่ค่อยได้เก็บดอกพี่น้องแต่พอจะได้กินในครอบครัวเนาะก็หลายคอมเมนต์เพิ่นก็ให้กำลังใจสาวบิวว่ากลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าเด้ออยากเห็นคิดฮอดเนาะก็บ่ได้เห็นโดนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อๆแม่ๆหรือว่าพี่น้องทั้งหลายเนาะที่อ่าคอย support หรือว่าคอยตักเตือนสิ่งใดที่อ่าผิดพลาดหรือว่าใดๆเนาะพี่น้องที่สาวบิวว่าออกไปก็ต้องขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจสาวบิวให้สาวบิวนะเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องสาวบิวนะก็พยายามบ่แม่นว่าพยายามดอกพี่น้องก็ ก็เฮาเปิดร้านค้าแล้วเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาที่สิลงคลิปหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพราะว่าสาวบิวเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้องไปตลาดแต่เช้าพี่น้องเมื่อเพื่อมาค้างหม้อเพื่อมาอิหยังเตรียมผักเตรียมหญ้าหั้นแหละเนาะก็มันก็สิยากๆแหน่หั้นแหละพี่น้องก็ลงคลิปก็บ่ค่อยได้ลงเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อก็ขอบุญขอบคุณนะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวบิวแหน่เด้อที่สำคัญอ่าอย่าข้ามโฆษณาสาวบิวเด้อพี่น้อง เพื่อให้สาวบิวมีรายได้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องครึ้มเนาะคือฝนสิตกนี่แหละเนาะก็เพิ่นว่าว่าพายุสิเข้าก็บ่ฮู้อ่าเสียงฟ้าร้องพี่น้องเอ้ยสาวบิวว่าสิเกี่ยวข้าวอาทิตย์หน้าพี่น้องอาจสิตกวันพุธเนาะเพราะว่าข้าวที่สาวบิวไปเฮ็ดนาเพิ่นหั้นแหละแต่ว่ามันสุกแล้วทุกคนเอ้ยมันสุกแล้วเนาะตอนนี้ก็นั่งค่ะร้านค้าแหละแต่นั่งแต่เฮิงนะพี่น้องก็ยังบ่เห็นมีลูกค้ามาเนาะเพราะว่าลูกค้าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเบิดทุกคนเลยอ่าสาวบิวก็สิมาตอบอ่าคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าอ่ามีหยังคนลาวว่ะคนลาวเป็นหยังอ่าหยังพ่อแม่บ่สอนเรื่องมารยาทหั้นนะพี่น้องประมาณนี้เนาะเพราะว่าสาวบิวหะมือเบื้องหนึ่งหะสาวบิวจับกล้องเนาะทุกคนและเบื้องหนึ่งสาวบิวหะอ่านบเบื้องหนึ่งหั้นนะพี่น้องก็คือไหว้ไหว้สบายดีอ่าข้างเดียวไปซี้นะพี่น้องแต่มือเบื้องหนึ่งสาวบิวน่ะจับกล้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าว่าอ่าพ่อแม่บ่สอนเรื่องมารยาทเพิ่นว่าเนาะสาวบิวก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เฮ็ดบ่ถูกใจเนาะเพราะว่าสาวบิวหาย่างไปแล้วสาวบิวบ่ได้ถืออ่าสาวบิวจับกล้องนะจับขากล้องเบื้องหนึ่งหั้นนะพี่น้องก็เลยไหว้เบื้องเดียวเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เฮ็ดบ่ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะก็บ่จำเป็นที่ฮอดพ่อแม่ดอกพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าก็เว้าข้อยผู้เดียวก็ได้เนาะบ่จำเป็นสิเอาพ่อแม่มาสอนเนาะพี่น้องกับผู้ที่เว้าเฮาก็แบบน่าสิเป็นผู้ใหญ่พอหรือว่าสิเป็นเด็กน้อยสาวบิวก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าแบบว่าคนลาวบ่มีมารยาทเพิ่นว่าซี้เนาะพ่อแม่บ่สอนเรื่องนบเรื่องไหว้พี่น้องบ่สอนเรื่องมารยาทก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าแม่สาวบิวน่ะเสียตั้งแต่สาวบิวยังน้อยๆพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สามปีพู้นแหละเนาะป๊ามืดมาแล้วทุกคนเอ้ยก็ต้องขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าเพิ่นสิดราม่าอิหยังก็อย่าเพิ่นเนาะบันใดที่เฮาก็เฮ็ดถูกใจทุกคนบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าบางคนก็มักบางคนก็บ่มักและมีคนฮักแล้วก็มีคนชังเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ถือสาก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าก็คือเพิ่นเว้าเว้าเว้าว่าเฮานี่บ่มีมารยาทก็ยังว่าเนาะพี่น้องแต่เพิ่นเอาพ่อแม่เฮามามาเว้าหั้นนะพี่น้องสาวบิวก็บ่บ่โอเคปานใดเนาะ เพราะว่าแม่สาวบิวหั้นเสียแต่สาวบิวยังน้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แม่สาวบิวนะ ก็เลยบ่มีผู้สอนเนาะ โรงเรียนก็เรียนบ่จบพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆเด้อให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิว่าบ่นบอีกเนาะ เพราะว่าสาวบิวนบข้างเดียวอีกเนาะ ก็นบสองข้างเด้อบัดนี้ ก็ขอโทษหลายๆที่เฮ็ดบ่ถูกใจเนาะ อื้อหือ ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุมาแล้วบัดนี้ โอ้ย พายุเข้าร้านข้อยแล้วพี่น้อง พู้ <laughs> พายุเข้าร้านสาวบิวแล้วพี่น้อง เฮ็ดแปรงฟันข้อยตกลง อ๋อ ขี้ฝุ่นเข้าร้านแล้วสิได้ปิดแล้วแหละ โอ้ย ลมพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจสาวบิว ให้สาวบิวเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้กำลังใจเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณแม่เนาะ หรือว่า เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ให้กำลังใจสาวบิวพี่น้องเอ้ย ตอบเรื่องคอมเมนต์เพิ่นหั้นแหละ ก็สาวบิวก็ขอโทษหลายๆเนาะที่บ่มีมารยาท อ่า บ่ได้ไหว้สองเบื้องเนาะ เพราะว่าสาวบิวไหว้ ไหว้เบื้องเดียวพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆ อ่า อันใดที่เพิ่นบ่มักเพิ่นก็คอมเมนต์ให้เราตักเตือนเราหั้นแหละพี่น้อง โอ้ย เจ็บปากพี่น้อง ปากเปื่อย ฝนตกห้ามบุญส่งเฮือพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะ พายุเข้า หลายคนก็เกี่ยวข้าวแหละพี่น้องเอ้ย แต่ยังแต่ข้อยยังบ่ได้เกี่ยวจักกกเลย ว่าสิลงมือวันพุธนี่แหละ ว่าสิหาคนไปเกี่ยวซอยแหน่พี่น้อง เพราะว่าสาวบิวก็บางทีก็ปิดร้าน บางทีก็บ่ได้ปิดเนาะ ถ้าจ้างก็สิบ่ได้ปิด บางทีก็ได้ก็ปิดพี่น้อง เพราะว่าไปเฮ็ดกินให้เพิ่นนั่นแหละ อืม ลมพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ต้อง อ่า สาวบิวก็ออกมาเว้าเรื่องเปิดร้านค้าของสาวบิว แล้วก็เรื่องคอมเมนต์หั้นแหละพี่น้อง พ่อแม่บ่สั่งสอนเพิ่นว่า เป็นหยังคนลาวคือมักไหว้มือเบื้องเดียว เป็นหยังคือบ่ไหว้สองมือวะ เป็นหยังคือบ่ไหว้สองมือแลก้มหัวลงน้อยๆเพิ่นว่าพี่น้อง ก็ขอบใจเพิ่นเนาะที่เพิ่นสอนเราพี่น้องเอ้ย เรื่องมารยาทเนาะ บางทีเราก็อาจสิบ่รู้เนาะ บางทีเราก็รู้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเราสิไหว้ได้จั่งใด เพราะว่าเราย่างเนาะพี่น้อง มือเราบัดข้างหนึ่งบ่จับกล้องข้างหนึ่งเราไหว้หั้นนะพี่น้อง เพิ่นให้ไหว้สองเบื้องแล้วกล้องก็สิไปตั้งในไสล่ะพี่น้องบัดนี้ สาวบิวบ่ได้ถือขากล้องไปกับปานนั้น เพราะส่วนหลายคนลาวนี่มักไหว้มือ อ่า ไหว้สบายดีข้างเดียวพี่น้อง ก็แม่นเนาะ ก็ขอโทษเพิ่นหลายๆที่เราก็เฮ็ดผิดอีหลีพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวเนาะ ให้สาวบิวเฮ็ดคลิปต่อๆหั้นแหละพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ